เด็กเอ๋ยเด็กเกรียนต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเกรียนต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน หนึ่ง ล้มล้างศาสนา สอง ปากหมาจะไล่มัน สาม ตีกะหรี่ทุกๆ วัน สี่ ปัญญานั้นต้องน้อยกว่าเด็ก ป.3 ห้า เต้นเพลงคันหู หก ตั้งกระทู้ที่สภา เจ็ด เข้าห้องน้ำดูดกัญชา เล่นดอทเอถึงตี 5 แล้วก็นอนที่ร้าน แปด ไม่ต้องรู้ ไอ้สัส เก้า ต้องใช้โปรตลอดกาล มีเงินพวกเราก็ต้องผลาญให้เหมาะกับกาลสมัยด้อยพัฒนา 10 ทำตัวให้ดูโฉดโฉด เขียนกำแพงข้างโบสถ์ กระโดดถีบข้างฝา ที่พี่เสก็ติดยาก็พอใจ สร้างมาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กเกรียนต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเกรียนต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน